อัปเดตโค้งสุดท้ายในศึก ONE Fight Night ในวันเสาร์ที่ 6 ธันวาคมนี้ค่ะ เริ่มคู่แรกในเวลา 9 นาฬิกาตรง คู่แรกเนี่ยเขามีการเปลี่ยนแปลงนะคะ นั่นคือการพบกันระหว่าง ชาโด สิงห์มาวิน ผู้ท้าชิงอันดับที่ 3 ของแรงกิ้งรุ่นเฟเธอร์เวทที่เดิมทีเนี่ยมีคิวรีแมตช์เคลียร์ใจกับ “โมฮาเหม็ด ยูเนส ราบา” จากแอลจีเรียค่ะ ในกติกามวยไทยรุ่นเฟเธอร์เวทแต่ว่าเนื่องจากโมฮัมเหม็ดค่ะ เขามีอาการป่วยกะทันหัน จึงจำเป็นจะต้องถอนตัวออกไปค่ะ โดยได้ “เอนโซ คาทูม” จอมบู๊ตัวแทนจากฝรั่งเศสแอลจีเรีย ขันอาสาขัดตาทัพแทนค่ะ ส่วนอีกคู่หนึ่งก็มีการเปลี่ยนแปลงเหมือนกัน นั่นคือ “ชินจิ ซูซูกิ” ชาวญี่ปุ่นค่ะ จะต้องมาสลับดวลเดือดกับมวยหมัดตัวแทน นั่นคือ “ดีมิทรี คอปตุน” หลังจาก “นนทชัย จิตรเมืองนนท์” คู่ชกเดิมเนี่ยจะต้องถอนตัวออกไปอย่างน่าเสียดายค่ะทุกคน เนื่องจากว่าเขามีอาการป่วยค่ะ อย่าลืมนะคะวันเสาร์ที่ 6 ธันวาคมนี้ เรามาลุ้นมาเชียร์ไปพร้อมกันค่ะ